สิบ การเสียชีวิตที่แปลกประหลาดและน่าเศร้าเกี่ยวกับอาหาร อาหารที่เราบริโภคทุกวันเป็นแหล่งเชื้อเพลิงที่จำเป็นสำหรับร่างกายของเรา นอกจากประโยชน์ทางโภชนาการแล้ว อาหารยังดูเหมือนจะทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆได้มาพบกัน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรอบโต๊ะอาหารร่วมกัน เพื่อรับประทานอาหารค่ำ หรือฉลองวันหยุด และเพลิดเพลินกับช่วงเวลาสำคัญของชีวิตกับคนที่ใกล้ชิด และนี่คือสิบการเสียชีวิตที่แปลกประหลาด และน่าเศร้าเกี่ยวกับอาหาร สิบ ฟิชเค้ก ดาเรน ฮิกกี้วัย ห้าสิบเอ็ด ปี นักวางแผนงานแต่งงานและเจ้าของสถานที่ในรัฐแลงคาเชียร์ ประเทศอังกฤษ เพื่อนร่วมงานของเขา เนล พากินสัน อธิบายว่า น่าเสียดายที่การทำงานหนัก เพื่อให้วันแต่งงานของลูกค้าสมบูรณ์แบบ ทำให้เขาต้องเสียชีวิตในที่สุด ในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ฮิกกี้ได้รับคำแนะนำจากเชฟคนหนึ่ง ให้ลองกินฟิชเค้กที่ปรุงสดใหม่ อย่างไรก็ตาม การกินฟิชเค้กร้อน ทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง และแสบร้อนที่คอของฮิกกี้ ซึ่งทำให้เขาต้องไปรับการรักษาที่ศูนย์ดูแลด่วนในพื้นที่ ที่นั่น ฮิกกี้ได้รับยาสำหรับบรรเทาอาการเจ็บปวด และเขาก็กลับบ้านเพื่อพักผ่อน ต่อมา ในเย็นวันนั้น พากินสันได้ยินฮิกกี้ส่งเสียงดัง และพบว่าเขากำลังไอและสำลักอยู่ชั้นบน ฮิกกี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลท้องถิ่น แต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา การชันสูตรพลิกศพเปิดเผยว่า ฟิชเค้กที่เขากิน ทำให้เกิดแผลไหม้ที่คอของฮิกกี้ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ หากไม่มีอุปกรณ์พิเศษ นอกจากนี้ การบวมของทางเดินหายใจ ทำให้ฮิกกี้ไม่สามารถหายใจหรือกลืนน้ำลายได้ ทำให้เขาหายใจไม่ออกจนเสียชีวิต เก้า ชะเอมดำ ชายนิรนามวัย ห้าสิบสี่ ปี จากรัฐแมสซาชูเซตส์ ทำงานในเขตก่อสร้าง เขาพาสุนัขไปเดินเล่นเป็นประจำ และไม่มีประวัติทางการแพทย์เกี่ยวกับโรคหัวใจ แม้ว่าภายนอกเขาอาจดูสุขภาพดี แต่การอดอาหารและบริโภคชะเอมดำ ทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุด ชายคนนี้บริโภคชะเอมแดงเป็นประจำ แต่ต่อมาก็เปลี่ยนความอยากหวานของเขาเป็นชะเอมดำ โดยบริโภคมากถึงสองถุงใหญ่ทุกวันเป็นเวลาสามสัปดาห์ น่าเสียดายที่ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ขณะที่เขาอยู่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ด เขาเริ่มมีอาการสั่นทั้งตัว ก่อนที่จะหมดสติไป หน่วยแพทย์ถูกเรียกไปยังที่เกิดเหตุ และพวกเขาทำ ซี พี อาร์ ก่อนนำส่งชายคนดังกล่าวไปยังโรงพยาบาลในท้องถิ่น เมื่อมาถึง เขาถูกใส่เครื่องช่วยหายใจและเข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู หัวใจ อย่างไรก็ตาม เขาเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน กรดและสารให้ความหวานที่ทำจากรากชะเอม อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมลดลง เช่นเดียวกับความดันโลหิตสูง บวม และหัวใจล้มเหลว ในกรณีนี้ ผลข้างเคียงเหล่านี้มีส่วนทำให้ชายคนนั้นเสียชีวิต การบริโภคชะเอมดำจำนวนมากทำให้ระดับโพแทสเซียมลดลง ซึ่งนำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้น แปด ไข่ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า ยาดาฟ ชายวัย สี่สิบสอง ปีและเพื่อน ไปที่ตลาดเพื่อกินข้าวตามปกติ อย่างไรก็ตาม เกิดการโต้เถียงกันระหว่างเพื่อน และแทนที่จะร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน พวกเขาตัดสินใจยุติความขัดแย้งด้วยการแข่งกินไข่แทน คนแรกที่กินไข่ดิบ ห้าสิบ ฟอง จะได้รับ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์หรือ สองพัน รูปี ยาดาฟยอมรับคำท้าและกินไข่ได้สำเร็จ สี่สิบเอ็ด ฟอง แต่ในขณะที่เขาพยายามจะกินไข่ฟองที่ สี่สิบสอง เขาก็ทรุดลงและหมดสติไป ยาดาฟถูกนำส่งโรงพยาบาลท้องถิ่น แต่เสียชีวิตในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากการกินมากเกินไป เจ็ด ซอสพริก แอนดริวลี ชายวัย สามสิบสาม ปี เป็นคนขับรถยกของในห้างสรรพสินค้า อย่างไรก็ตาม ความหลงใหลที่แท้จริงของเขาคือการทำอาหาร และเขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นเชฟ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลีและน้องชายของแฟนสาว ไมเคิล ตัดสินใจจัดการแข่งขันกันเอง เพื่อดูว่าใคร ไม่เพียงแต่สร้างสรรค์เมนูอาหารเท่านั้น แต่ยังกินซอสพริกที่เผ็ดร้อนที่สุดด้วย ทุกอย่างมีการวางแผนอย่างรอบคอบ และพ่อของลียังช่วยปลูกพริกแดง ที่เขาจะใช้ทำซอสของเขาด้วย เมื่อลีกลับถึงบ้านจากที่ทำงาน เขากินเนื้อแกะและมันฝรั่งบด ก่อนที่จะกินพริกร้อนในจานของเขา พร้อมกับซอสพาสต้า แม้ว่าดูเหมือนลีจะได้รับชัยชนะ หลังจากกินส่วนผสมรสเผ็ดของเขาจนหมดจาน และชนะการเดิมพัน แต่โศกนาฏกรรมก็ตามมาในไม่ช้า เมื่อลีเตรียมเข้านอน เขาเริ่มบ่นว่าไม่สบาย และมีอาการคันทั่วร่างกาย จากนั้น ลีขอให้แฟนสาวของเขาช่วยเกาหลังจนหลับไป โชคไม่ดี ลีมีอาการหัวใจวายในขณะนอนหลับ และเมื่อแฟนสาวของเขาเข้ามาพบในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็เสียชีวิตแล้ว หก ขนมปังโทสต์ วีราวิลเลียมหญิงวัย เจ็ดสิบห้า ปี เข้ารับการรักษาพยาบาล เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ เนื่องจากเจ็บคอ อย่างไรก็ตาม แพทย์ที่ประเมินเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร และเพียงแค่ส่งเธอกลับบ้าน เมื่ออาการเจ็บคอยังคงอยู่ วิลเลียมกลับไปโรงพยาบาลในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วิลเลียมไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเจ็บปวด และเธอไม่ได้แจ้งให้แพทย์ทราบว่า อาการปวดของเธอยังคงอยู่ตลอดสองสัปดาห์ ด้วยเหตุนี้จึงสันนิษฐานว่าวิลเลียมอาจมีอาการติดเชื้อ และถูกส่งตัวกลับบ้านพร้อมยาปฏิชีวนะ ในวันรุ่งขึ้น วิลเลียมเริ่มไอเป็นเลือดและถูกนำส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง ในตอนนั้นเองที่การสแกนเผยให้เห็นว่า เศษขนมปังแหลมคม ได้ฉีกหลอดอาหารของเธอ ในอุบัติเหตุประหลาดนี้ มีโอกาส สามในล้าน เลือดเข้าไปในลำไส้ของเธอ แพทย์ตัดสินใจไม่ผ่าตัด เนื่องจากโรคหัวใจขั้นรุนแรงของวิลเลียม น่าเศร้าที่เธอเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา ห้า แซนด์วิชเนื้อ มิเชลอายุ สี่สิบสาม ปี เขาไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยในเช้าวันที่ สิบหก สิงหาคมปี สองพันสิบ เขาจึงตัดสินใจซื้อแซนด์วิชเนื้อบดจากร้านกาแฟในท้องถิ่นเป็นมื้อกลางวัน เพียง ยี่สิบห้า นาที หลังจากรับประทานอาหาร เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ออกจากโรงพยาบาลในวันเดียวกัน และส่งตัวกลับบ้าน พร้อมยารักษาอาการปวดท้องและท้องร่วง ที่เขากำลังประสบอยู่ วันรุ่งขึ้น อาการปวดท้องก็ยังไม่หาย และเขาก็เริ่มมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง ก่อนที่จะทรุดตัวลงที่บ้านเป็นครั้งที่สอง เขาถูกหามส่งโรงพยาบาล แต่หัวใจวาย และอวัยวะล้มเหลว เขาเสียชีวิตในอีกสองวันต่อมา การเสียชีวิตของเขาเป็นผลมาจากอาหารเป็นพิษ หลังจากได้รับแบคทีเรียหายากจากเนื้อคอร์นบีฟ อันที่จริงแล้ว แบคทีเรียชนิดนี้หายากมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการบันทึกไว้เพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น สี่ ซุปไก่ ชายชาวอิรักวัย ยี่สิบห้า ปี เป็นกุ๊กที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี โดยทำงานทั้งหมดเป็นเวลา แปด ปี และใช้เวลา สอง ปีที่ผ่านมา ในการเตรียมอาหารในโถงจัดเลี้ยง ที่รองรับผู้คนกว่า สองหมื่น คนต่อวัน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากำลังเตรียมซุปไก่ถังใหญ่สำหรับมื้อค่ำวันแต่งงาน อย่างไรก็ตาม เขาลื่นล้มลงไปในถังซุปอย่างน่าเศร้า เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในท้องถิ่นเพื่อรับการรักษา โดยได้รับบาดเจ็บจากบาดแผลไฟไหม้ระดับสามทั่วร่างกาย แต่โชคไม่ดีที่เขาเสียชีวิตในอีกห้าวันต่อมา เนื่องจากอาการบาดเจ็บ สาม ช็อกโกพาย อเล็กซานดรา ยูดินาแห่งมอสโกวัย ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาระดับวิทยาลัย และได้รับปริญญาเป็นแพทย์พยาบาล น่าเสียดายที่ความสำเร็จสั้นมาก เพราะเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว อย่างไรก็ตาม ยูดินาตัดสินใจว่า แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับการวินิจฉัยของเธอ เธอจะใช้ประโยชน์จากทุกโอกาส เพื่อหาความสุข ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ยูดินาและกลุ่มเพื่อน ใช้เวลาช่วงค่ำ เต้นรำ ดื่ม และสนุกสนานที่บาร์ ในคืนพิเศษนี้ มีการจัดการแข่งขันกินเช่นกัน โดยผู้เข้าแข่งขันจะได้รับช็อกโก้พายสามชิ้น ยูดินาไม่ได้วางแผนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในตอนแรก แต่เธอเปลี่ยนใจ ยูดินากินเค้กชิ้นแรกได้สำเร็จ แต่จากนั้นพยายามกินเค้กสองก้อนพร้อมกัน ทำให้เธอสำลักออกมา จากนั้น ยูดินาก็พยายามจะเดินไปที่ห้องน้ำ แต่ก็ล้มลงระหว่างทาง ขณะที่เค้กยังอยู่ในปากของเธอ เธอเริ่มหายใจไม่ออก ในขณะที่เพื่อนและพนักงานจากบาร์ พยายามที่จะช่วยเธอ แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดแรกถูกส่งไปยังที่เกิดเหตุ แต่น่าเศร้าที่พวกเขาไม่สามารถช่วยชีวิตยูดินาได้ สอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากเมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย กำลังประสบปัญหาหนูในบ้านของเธอ และเธอตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาคือ การรดน้ำมะเขือเทศด้วยยาเบื่อหนู เพื่อที่ว่าหากหนูมาขโมยกินจะได้กำจัดมันทิ้งไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เธอนึกอยากทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ตัวเองกิน อย่างไรก็ตาม ระหว่างที่เธอกำลังดูโทรทัศน์และเตรียมอาหาร เธอก็เผลอใส่มะเขือเทศเจือปนพิษลงในบะหมี่ หลังจากกินบะหมี่เสร็จ เธอเริ่มอาเจียนและถูกนำตัวส่งพยาบาล น่าเสียดายที่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะเข้ารับการรักษา หนึ่ง คุกกี้เสี่ยงทาย ชายวัย ยี่สิบหก ปี จากเมืองฮิลตันรัฐเท็กซัส เป็นพนักงานบริษัทผลิตบะหมี่ แผ่นเกี๊ยว และคุกกี้เสี่ยงทาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสิบสี่ พนักงานอีกคน พบเขาเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ภายในเครื่องผสมแป้งคุกกี้เสี่ยงทาย การเสียชีวิตของเขาถือเป็นอุบัติเหตุ จากการบาดเจ็บจากบาดแผลโดนของมีคมหลายจุด จากเครื่องผสมแป้ง อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา